สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64tarot นะคะ คลิปนี้นะ เราจะมาดูดวงทั่วไปนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎนะคะ อ่า ราศีสุดท้ายแล้วนะคะ กรกฎก็คือผู้ที่เกิด อ่า ช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ อยากจะเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือว่าช่วงเวลาก็ไปดูได้ที่ใต้คลิปนะคะ เป็นแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็วันที่อาจจะไม่เหมือนกับทางช่องอื่นนะคะ เอาเป็นว่าเราดูช่องไหนก็อิงตามช่องนั้นไปเลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียส worry เนาะ เอาละมาเริ่มกันเลยชาวกรกฎนะ ในเดือนกันยายนนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะ กันยายนของกรกฎ ชาวกรกฎเป็นชาวธาตุน้ำที่เซนซิทีฟรักครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ระวังตัวเก่ง แต่บางทีก็ อ่า มีอารมณ์อาจจะเป็นคนที่ ขี้งอนขี้น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นหรือเปล่า แต่เราก็เป็นเหมือน ลักษณะบุคลิกของคนที่เป็นผู้นำที่อ่อนโยนอะนะคะ อ่า มาดูสิคะ กันยายนจะเป็นยังไงบ้าง ว้าว เจ็ดเหรียญหนึ่งถ้วยค่ะ The High Priestess นี่คือไพ่ประจำดวงคุณเลยนะ กรกฎเป็นคนที่มีสัมผัสที่หกนะคะ Six Sense ด้วยนะ โอ้ Two of Cups มาค่ะ ว้าว ไพ่ก็สวยนะคะ เอาล่ะ กรกฎเดือนนี้คุณจะมีลางสังหรณ์ว่ามีใครทำอะไรลับหลังฉันหรือเปล่า <laughs> เป็นหรือเปล่าคะเนี่ย อ่า เหมือนคุณรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะ ชาวกรกฎนะคะ ขอบอกว่าเป็นเดือนที่พิเศษสำหรับคุณนะ คุณจะมีข่าวดีเข้ามา จะมีคนนำข่าวดีมาให้คุณ ในเรื่องของการงาน จะมีโอกาสดีๆเข้ามา ความสัมพันธ์ ว้าว จะเจอ soulmate twin flame ด้วยแหละ คล้ายๆกับเมถุนเมื่อกี้เลยอ่ะ อ่ะ ขอเพิ่มอีกสามใบนะ เมื่อกี้ลืมเปิดไพ่นางฟ้าให้ชาวเมถุนไม่น่าเราลืมอะไร Ace of Cups Five of Swords Four of Pentacles ไพ่ประจำตัวนะคะ คือเจ็ดเหรียญ อืม ชาวกรกฎเหมือนคุณเองจะ รู้ความจริงอะไรบางอย่างว่าใครทำอะไรลับหลังนินทาว่าร้ายหรือแอบขโมยผลงานก๊อปปี้ผลงานของคุณก็ได้นะคะ หรือว่าไพ่สามารถสลับกับกันหรือความลับความจริงอะไรกำลังจะถูกเปิดเผยอ่ะคุณจะได้รู้ความจริง คุณจะมีเซนส์ว่ามันมันเป็นลางสังหรณ์มันใช่หรือไม่ใช่มันใช่ค่ะเนาะ อืม มีห้า มีห้าดาบเกิดขึ้นนะคะด้วยมันเหมือนแบบเรากำลังจะเดินออกมาจาก ความสัมพันธ์หรือเปล่าคะ อืม เอาล่ะเรามาเริ่มกันที่การงานก่อนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังที่จะเก็บเกี่ยวนะคะถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมหรืออะไรก็ตามหรือผลงานของคุณน่ะนะคะ แสดงว่าคุณเองนะคะได้ผ่านการทำงานหนักมาเยอะมากแล้วก็กำลังที่จะได้รับผลกำไรในเรื่องของการทำงานการลงทุนอย่างชาญฉลาดนะคะเพื่อหวัง เพื่อหวังผลแห่งความก้าวหน้าในระยะยาวดังนั้นคุณไม่สนใจที่จะลงทุนในช่วงเสี่ยงนะช่วงนี้ต้องระวังการลงทุนที่เป็นเสี่ยงๆด้วยนะคะอย่าไปลงทุนโดย อ่าเหมือนมันเป็นไปไม่ได้ เออแต่ว่ามันดูน่ามันดูน่าแบบเชื่อถือหรือเปล่าก็ต้องดูดีๆนะคะต้องรัดเข็มขัดดีๆเกี่ยวกับการลงทุนเนาะอย่าสุ่มเสี่ยงนะคะ มันเป็นการปูพื้นฐานทางด้านการงานที่จะส่งผลให้ ตัวเราเองเนี่ยมีอนาคตนะคะเกี่ยวกับการงานได้ยืนยาวแล้วก็มั่นคงได้ แต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ หยุดนิ่งนะคะเพื่อมองดูความสำเร็จที่ผ่านมานั่งประมวลตัวเองว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรเรามาถึงจุดนี้จุดไหนจุดไหนคุณจะเห็นถ้าคุณนั่งแล้วก็นึกถึงเขาไม่ใช่แบบนึกถึงอดีตแบบไร้สาระเขาเขาเรียกว่าการนั่งประมวลผลนะคะผลลัพธ์ของสิ่งที่ตัวเองทำมานะแล้วก็วางแผนที่จะก้าวต่อไปในอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะมาด้วย ด้วยโชคช่วยไม่ใช่สิ sorry ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก่อนหน้านี้ไม่ค่อยจะมาด้วยโชคช่วยคุณต้องทำถ้าไม่ทำไม่ได้อย่างเงี้ยไปซะมากกว่าแต่ว่ามันเป็นผลแห่งความพยายามของคุณนะคะสติปัญญาของคุณจะทำให้คุณน่ะประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่โอ้โหก็ถือว่าดีนะคะเพราะก่อนหน้านี้คุณพยายามที่จะ move on คุณพยายามที่จะทำตัวเองให้อยู่ใน control บางทีคุณจะกดดันตัวเองหรือเปล่าคะ เออเพื่อที่จะประสบความสำเร็จนะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมันมีโอกาสเข้ามาหาคุณนะ เออมันมีโอกาสอีกนัยยะหนึ่งสองใบนี้เขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งการที่คุณจะต้องฉวยโอกาสมันจะมีโอกาสเข้ามาในลักษณะของงานใหม่ ในลักษณะของงานเสริมงานใหม่ก็ได้หรือว่ามีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้เราในลักษณะของการงานมีผู้ใหญ่หรือว่าใครก็ตาม social connection อย่างเงี้ยเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยนะคะจะมีนำมาซึ่ง ผลประโยชน์ได้หรือว่าการงานที่ดีได้นะคะ เอาแหละแต่มันเป็นช่วงเวลาที่เรารอคอยผลของการเก็บเกี่ยวนะคะ อืม แต่คุณก็เหนื่อยเนาะ คุณก็เหนื่อยมาอยู่แล้วแหละ <laughs> คุณก็เหนื่อยมาตลอดนะคะ เหนื่อยในลักษณะที่คุณจะ คุณจะสร้างตอนนี้นะ เพื่อมันเป็นประโยชน์ของคุณในอนาคตนะเออคุณมองการไกลไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ในเดือนนี้มองว่าคุณจะมีโอกาสในเรื่องของงานเข้ามา แล้วก็ มันมีความแบบโชคดีอะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณนะมันเหมือนได้รับข่าวดี มีคนนำข่าวดีได้รับชัยชนะ ไม่ว่าจะเป็นสอบชิงทุนนะน้องๆนักศึกษานะคะ ถ้าสอบชิงทุนหรือว่ากำลังที่จะรอคอยข่าวไปเรียนต่อมีผล นะคะ ใครรอคอยการแบบสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบใน ในห้องเรียนหรือว่าสอบปรับอะไรบางอย่างนะ จะประสบผลสำเร็จอย่างมากมาย และเป็นเดือนที่คุณจะมีคู่แข่งมีศัตรูลับเหมือนกัน แต่คุณจะชนะนะคะ คุณจะรู้อยู่หรอก คุณจะมีเซนส์ว่าใครคอยทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่า อิจฉาริษยาเราอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ คนเรานะคะ พอทำดีมาถึงจุดสูงสุด คนที่ดีนะคะ มันต้องมีคนที่มองมุมมองเนี่ยลักษณะ negative นะคะ anti negative bully เราอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปสนใจ อย่าไปใส่ใจนะคะ จงทำดีต่อไป เชื่อมั่นในตัวเองนะ เชื่อในจิตวิญญาณของคุณ คุณเป็นคนที่ มี sixth sense แล้วเป็นคนที่เข้าใกล้ในเรื่องของพวกศาสตร์จิตวิทยาหรือว่าสาย สายแบบว่าจิตวิญญาณได้อย่างได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ แต่คุณจะได้รับการปกป้องจากจักรวาล นะเห็นไหม I I trust I always save and protect คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรคอยไกด์คอยกระซิบคุณเสมอ แล้วคุณจะปลอดภัยนะคะ จาก อะไรรอบด้านที่เขาคอยทำร้ายคุณเขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกนะคะ อ่า Yellow energy I am accept situation without resistance บางครั้งนะ เรารู้สึกว่าเราอยากจะอยู่คนเดียว อยากจะอยู่สันโดษนะคะ เราเรียนรู้ที่จะ ปรับพลังงานของเราเวลาเราอ่อน energy ลง เราก็พยายามที่จะอยู่คนเดียว เพราะบางครั้งนะคะ เวลาที่คุณอ่อนแรงอ่อนล้า คุณไปหาเพื่อน คุณไปหาใครสักคนที่ปลอบใจคุณ โอเค ช่วงนั้นเขาพูดอะไรที่มัน positive ให้กำลังใจ cheer up คุณ คุณรู้สึกดี แต่ว่าเวลาคุณมาอยู่คนเดียวมันจะเป็นอีกแบบนึง ดังนั้นนะคะ ให้เรียนรู้ถ้าใครมีในลักษณะของอยู่ดีก็รู้สึก deep down อยู่ดีก็รู้สึกว่าหมดพลังอ่อนแรงค่ะ หมอโบทำไง พยายามที่จะอยู่ตัวคนเดียวให้ได้ก่อน คุณไปหาเพื่อนมาอะไรก็จริง มันจะดีขึ้น แต่หลังจากนั้น มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก ดังนั้นสิ่งที่จะแก้ไขได้ คุณต้องพยายามอยู่ด้วยตัวของตัวเอง แล้วก็ดิวกับอารมณ์นั้นให้ได้ จัดการอารมณ์ตรงนั้นให้ให้ได้ก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นพอมันกลับมาเป็นอีกอย่างเงี้ย คุณก็จะจัดการมันไม่ได้ คุณก็จะ deep down คุณจะไม่มีทางออก เพราะเราไปฟังคนอื่น แล้วก็เชื่อคนอื่นนะตอนนั้นนะคะ แต่คุณไม่ได้ฟังเสียงหัวใจของคุณ ดังนั้นหมอโบแนะนำให้คุณอยู่คนเดียว แล้วคุณจะรู้ว่าจิตวิญญาณของคุณต้องการอะไร เขาต้องการสื่อให้คุณทำอะไรเพื่อเข้าใจชีวิตของตัวเองมากขึ้นนะคะ เหมือนเข้าใจความต้องการเข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นแล้วคุณจะสามารถดิวว่าทิศทางชีวิตของคุณจะเป็นยังไงเหมือนจึงจะเหมาะกับฉันอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าคุณจะแบบมีความสุขกับการเข้าถึงความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเองนะ อืมการงานมั่นคงดีนะคะแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆเข้ามามีเพื่อนฝูงสนับสนุนนะคะเป็นข่าวดีในลักษณะของการงานคุณนะมีชัยชนะเกิดขึ้น อ่า หรือว่าอาจจะมีการได้รับตำแหน่งอะไรบางอย่างก็ได้นะชาวกรกฎนะคะ ทีนี้ แต่เหนื่อยหน่อยแต่เหนื่อยแล้วมันคุ้มค่านะคะ ต่อมาการเงิน การเงินเป็นช่วงที่เราอาจจะมีภาระเยอะภาระครอบครัวเงินคุณก็มาเยอะนะแต่ว่าภาระคุณก็มาเยอะเหมือนกันภาระครอบครัวภาระคนรักหรือเราจะต้องไปแบกทุกข์ช่วยคนอื่นหรือจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นนะแต่มันเป็นช่วงที่อย่าอย่าสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการพนันหรือว่าการเสี่ยงนะคะแต่คุณจะปลอดภัยสถานการณ์ที่จะต้องรัดเข็มขัดเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราอดทนนะเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปแต่บางทีเราให้คนอื่นมากเกินไปจนลืมที่จะนึกถึงว่าตัวเองมีอะไรอยู่แล้วตัวเองให้อะไรกับคนอื่นไปมันเป็นอะไรที่ดีแล้วล่ะค่ะแต่บางทีให้ให้เรานึกถึงความเป็นไปได้ด้วยนะคะว่าคุณให้แล้วคุณไม่เดือดร้อนหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าให้เราเดือดร้อนมันก็ผิดกฎของแรงดึงดูดนะ อ่ะต่อมามาดูสิคะ อุ้ยยังไม่ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องความรักความรักก่อนเนาะความรักเย้ต้องดีใจด้วยคนโสดจะมีเกณฑ์ที่จะเจอเทพบุตรหรือว่า นางฟ้าเข้ามาในในชีวิตของคุณจะเป็นคนที่ผูกพันทางจิตวิญญาณเป็นในลักษณะเนื้อคู่ soulmate twin flame ของคุณนะในเดือนกันยาเนี้ยจะได้พบรัก นะคะจะได้พบความรักที่แบบว่า มันเป็นความรักที่ถูกลิขิตอ่ะเหมือนพรหมลิขิตน่ะว่าเราจะเจอเราจะเจอกันกับคนคนนี้เขาคนนี้มาเลยอ่ะในลักษณะที่แบบโดดเด่นนะคะมามอบรักให้เรามาแบบ ดูดีอย่างเงี้ยพร้อมที่จะเข้ามาเป็นแบบ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับเราหนึ่งถ้วยจะมีคนเข้ามามอบรักส่วนใครที่มีคู่อยู่นะมีเกณฑ์จะมั่นหมายกันหรือเปล่าคะไพ่แห่งการมั่นหมายเกิดขึ้นนะเป็นคู่ที่แมทกันเหมาะสมกันเลยทีเดียวนะคะมั่นหมายแต่งงานได้นะ ทีนี้ เรามาดูว่า ไพ่ความรักนะจะบอกอะไร คนที่มีครอบครัวก็โอเคนะไม่มีอะไรแต่บางคู่มีปัญหาในลักษณะของการทำอะไรลับหลังหรือความลับ หรือความรักที่ไม่ถูกเปิดเผยนะคะไปแอบคบใครตอนที่ตัวเองมีแฟนหรือว่าเราไปรู้ความจริงว่าเอ๊ะเขาแอบคุยกับใครอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ เอาแหละเราจะได้รู้ความจริงแบบปุบปับฉับพลันนะคะแบบไม่คาดคิด เนาะจากชาวธาตุน้ำหรือว่าธาตุลมก็ได้ความรู้สึก deep down ของคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะเป็น energy ที่เป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ soulmate twin flame ที่กำลังจะเจอในเดือนกันยา ใครสักคนนะที่คุณไม่สามารถลืมเขาได้เลยใครเอ่ยเนี่ย ใครที่หันหลังให้คุณไปอ่ะ นะคะ หรือใครสักคนที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วคุณรู้สึกว่าคุณลืมเขาไม่ได้ มันเป็นช่วงเวลาที่เราห่างกันหรือว่าทางไกลมันเป็นจิตจิตใจเราไม่เคยตัดเขาได้หรือในหัวเราไม่เคยตัดเขาขาดได้อ่ะนะคะมีคนคนหนึ่งอยู่อ่ะน่าจะเป็นชาวธาตุไฟไหมคะอืมที่เป็นความรักที่ไม่สามารถลืมได้ อ่ะขอดูว่านางฟ้าจะบอกอะไรให้กรกฎนะในเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียนนะคุณจะประสบความสำเร็จมีชัยนะคะมีชัยชนะแต่โชคลาภยังไม่ได้มีมานะอืมน่าจะมีโชคในเรื่องของงานแล้วก็ความรักซะมากกว่า Life Enjoy the time you have now เขาก็บอกว่านะคะให้ มีความสุขกับเวลาที่คุณมีนะตอนนี้เลยนาทีนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่ามองกลับไปข้างหลัง บางครั้ง บางครั้งก็ไม่บางครั้งน่ะช่วงเวลาบางทีมันก็ไม่มี มันก็ไม่มีอีกครั้งนะมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ดังนั้นอย่าไปเฝ้าประวิงถึงมันอีกต่อไปเลยนะคะ no second chance no time out no next time อาจจะเป็นความรักที่มันพังแล้วไม่สามารถที่จะมีโอกาสที่สองหรือไม่ก็ไม่สามารถที่จะมี ครั้งต่อไปได้แต่เรายังลืมไม่ได้ no time out ด้วย <laughs> คุณจะต้องกล้าที่จะใช้ชีวิตนะคุณจะต้องกล้านะคะที่จะต้องใช้ชีวิตต่อไป ไม่ว่าความผิดพลาดความผิดหวังมันจะเกิดกับชีวิตเราในรูปแบบไหนก็ตามนะคะให้มีความสุขณปัจจุบันดึงสติตัวเองกลับมาอยู่ณปัจจุบันถ้าใครรู้สึกว่าคุณเซนซิทีฟคุณเป็นคนที่เซนซิทีฟมากเลยนะ อืม the way you want to กลับมาสู่ปัจจุบันแล้วโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองกำลัง จะได้รับนะคะโฟกัสในสิ่งที่คุณแบบว่ามาถูกทางแล้วนะฉันจะทำให้ได้ฉันจะประสบความสำเร็จนะคะ โอเคนี่ก็เป็นเรื่องราวของชาวกรกฎนะคะแต่โชคดีน่าจะเป็นในเรื่องของความรักเนาะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะจะได้เจอคู่ด้วยโอเค อ่าขอให้ทุกทุกคนโชคดีเป็นกำลังใจให้นะคะประสบความสำเร็จสมหวังร่ำรวยกันทุกคนนะคะรักคุณทุกคนอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์ให้แม่หมอด้วยนะแล้วก็ใครสนใจอยากจะดูดวงฟรีหรือว่าเล่นเกมนะคะก็ไปดูได้นะที่ ไปร่วมร่วมสนุกนะคะหรือว่า ร่วมกิจกรรมได้ที่เพจ แอท โบวี่ หกสิบสี่ นะคะ น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าจะจัดกิจกรรมโอเคเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ